ก็ทั้งโครงสร้างและความสามารถในการทำหน้าที่ใช่ไหมคะเวลาเราคัดกรอง เก้า ด้าน เราก็จะเห็นในด้านที่ แปด ใช่ไหมคะเรื่องของ เอ ดี แอล เรื่องของความสามารถในการทำหน้าที่เนี่ยเพราะว่าอ่าเริ่มลดลงนะคะหรือว่าเราไปคัดกรองโดยเฉพาะนี่ก็พบว่ามีกลุ่มติด เริ่มมีการขยับจากกลุ่มติดบ้านติดเตียงเป็นเออกลุ่มติดบ้านติดสังกลุ่มติดสังคม ติดบ้านเป็นกลุ่มติดเตียงเยอะขึ้นใช่ไหมคะอันนี้ก็ ก็จะทำให้ความสามารถในการทำหน้าที่ลดลงนะคะเกิดผลลัพธ์ไม่พึงประสงค์ เช่น ในพื้นที่บางพื้นที่ก็จะเกิดหกล้มบ่อยใช่ไหมคะภาวะสับสนเฉียบพลันนะคะ รวมถึงปัญหารู้คิดบกพร่อง ซึ่งพอเราไปคัดกรองแล้วเราใช่ไหมคะทุกทุกพื้นที่เราพบว่าเอ๊ะเริ่มมีความคิดบกพร่องกัน อันนี้ค่ะถ้าเราปล่อยไว้นานๆมันก็จะทำให้คนไข้เข้าสู่เรื่องของอาสมองเสื่อมได้ อันนี้เราถ้าเรามีการป้องกันตั้งแต่แรกก็จะทำให้ชะลอหรือลดได้นะคะ หรือในเรื่องของภาวะกั้นปัสสาวะไม่ได้นะคะ ด้านที่น่าจะเป็นด้านที่ เจ็ด ที่เราเจอกันใน เก้า ด้านนะคะ แล้วก็เรื่องถึงการหกล้มและทำให้เกิดกระดูกสะโพกหักอะไรเงี้ยตามมานะคะ ดังนั้นเนี่ยในกลุ่มประชากรเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดความต้องการในการดูแลในสถานบริการสุขภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ บางบางบางโรงพยาบาลก็เกิดความแออัดใช่ไหมคะแล้วก็รอคิวรับการรักษานาน แล้วก็จนทำให้หรือว่ามีภาวะพึ่งพิงนะคะ